ผมเป็นคนที่โชคดีมากเลยครับผมที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่แอนเพราะว่าแกเนี่ยผ่านประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาเยอะมากทั้งเป็นผู้จัดทั้งเป็นนักแสดงอะไรคือแกทำมาหมดแล้วครับ
คือกลัฟเขาเป็นเด็กที่แบบว่าเขาไม่มีความเขินอายอะไรเลยนะคะทำให้เราอ่ะก็กล้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยอมรับในสปิริตของเขามาโดยที่ไม่ต้องทำให้ทุกคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซีนที่ต้องซ้อมฟันดาบตอนแรกๆเนี่ยเราก็จะมีความเกรงใจพี่แอนเนาะเพราะว่าเราต้องฟันดาบเป็นดาบไม้อะครับที่แบบหนักๆแล้วถ้าเกิดฟันพลาดก็คือเจ็บจริงๆแล้วเราต้องมาฟันกับพี่แอนที่เป็นผู้หญิงด้วย
คือตอนแรกเราเห็นเขาเดินเดินมาเขาก็ดูแบบตัวเล็กๆน้อยๆนะเราเอ๊ะกลัฟจะมีแรงไหมเนี่ยยกดาบไหวปะเหอะปรากฏว่าเฮ้ยทำได้ดีอ่ะแล้วเท่ด้วยแล้วฟอร์มดี
พอสุดท้ายพี่แอนก็ใส่เต็มผมก็เลยโอเคงั้นผมใส่เต็มบ้าง
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ทุกคนแบบว่าสนุกแล้วก็มีความสุขส่งท้ายปีแน่นอน
บัวผันฟันยับที่สุดความฮาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเรามาเจอกันได้มาเจอไอ้ขามกับอาจารย์บัวผันสนุกสุขสันต์ทุกโรงภาพยนตร์
บัวผันฟันยับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์